เดียว เออหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมาหมุนจนสุกไปเลยโอ้5 6ตัวโอ้ใหญ่มากเลยว่ะ โอ้ โอ้ โอ้ดีดีเอาเมียใหญ่เอา5 6ตัว บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำลายสถิติแล้วบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้สิ เออ ปล่อยลงไปปล่อยลงไปปล่อยลงไป นี่เธอจะเลยนั่นเลย เออนี่เธอ
ของฉัน5ตัว
เออ5ตัวเลยของเธอเราเนี่ยผ่านเนี่ยอยู่ตัวดูยิ้มเหรอ ตัวดูยิ้มเหรอ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน
จะถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้ว ลึกๆได้บิวมีกว้างเหรอ นี่มันเนาะ
ว่าจะดีอ่ะ
ทำลายสถิติไม่ได้แล้วเฮ้ย
อ๋อ
ไม่มีอันนี้เนาะ
เออเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูก่อน โอ้5ตัวเลยน้องปีมได้5ตัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวตัวใหญ่เลย ไหนมา มาเลยพี่ใส่ให้ เธอมือเปื้อนอยู่เนี่ยจะใส่ให้เนี่ย
เป็นหนึ่งที่มัน
ซื้อปุ๋งแล้วจะอู้หลาน
ไม่ใช่ป๋าปล่อยลงไปเรื่อยๆเลย ถ้าปล่อยไปลงเรื่อยๆมากินของมันเอง ไม่ปล่อยไปเรื่อยๆเลย ปล่อยสายปล่อยสายลง
ปล่อยลงแล้ว
ปล่อยหมดเลยปล่อยไปเรื่อยๆ มันเงยแล้วมันเงยแล้วปล่อยไปเรื่อยๆ เออพอแล้วก็แล่กระตุกกระตุกเจี๊ยๆแต่ว่าอาหารเธอไม่มีแล้วหรอ
ปุ๋งแล้วจะอู้หลานน่ากลัวมากแต่ว่าชุดละฉันนะ
ก่อนนะจะเอ้ยเสียงอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้ว
เธอไม่รู้เขาเธอไม่มีเหยื่อแล้วเนี่ยเธอต้องเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย เฮ้ยเสียเวลาอีกละเหยื่อก็ไม่ใส่ มา ใส่เหยื่อก่อน
ถ้าลีแต่เขาทางเขาไม่โทรมาดี โอเคอะไรดี
ไม่เจ๊เลย
ตอนเย็นไงคาริโน่จ้ะ
โอ้รู้ได้ไงว่าปลาจะมีไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่คนเยอะ
โตคือก็เยอะ โอ้คนเยอะแค่นี้จะกลัวเมื่อกี้กินข้าวมีคนเดินไปเดินมาไม่กลัว
คนกินข้าวนี่เวลากินข้าวนี่กลัวอะไร ปลาเรื่องเหรอ ทำไมไม่เอาไส้เดือน เธอที่หุ่นจะเล่ามาเสร็จ
จีหงคาจีจีคาจีจีคาเพทากูกูเลยลา พอเลยเนาะ
บังเอิญเจอ
อะไร
กี่หุ่นจะได้มั้ย
ยังไม่สุ่มก่อนอยู่เลยบาติก่อนยังไงอยู่เนี่ยอยู่ก็
สองกล่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเหรอ
ก็ใช่ไงเอ้า ดึงลงให้สุก บาจิบอยู่เนี่ย ล่อปล่อยล่อแล้วก็คว้างลงไปตรงกลางแล้วก็ให้มันขยับมาอย่างนี้ จับเชือกก่อน ปล่อยล่อแล้วก็คว้างไปตรงกลาง ปล่อยมันไปปล่อยมันไปไม่ต้องไปปล่อย พอ เดี๋ยวมันก็กลับไปเอง นี่ฝูงป่า เดี๋ยวพี่ล่อเหยื่อก่อน เดี๋ยวมันก็มา ฮะ ได้ไหม นู่น ปลาฝูงมาแล้วน่ะกวางอ่ะพี่ ไปแล้วน่ะเขาป่าไปแล้ว เธอก็ดึงขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงไปอย่างนี้สิครึ่งแล้วก็ปล่อยครึ่งแล้วก็ปล่อย ตบไปไม่เป็นเลย ตัวพี่กก็ไปเจอพี่อนุเทระไม่อยู่มาผมยังนี่กว่าไหม แต่ว่าเทระงามมา มีเทระเราที่ไปชุบไปยิงอ่ะ เฮ้พี่
那我个补那就是呢，
แล้วกูปูแล้วเยอะเลยเนาะตัวได้แต่เยอะเลย
我叫嘛个。
ตัวเยอะนะ เดี๋ยวอาหารอยู่ที่รถตัวเด็กอ่ะตัวเยอะนะ อ่ะป่าไม่ดึงอ่ะเดี๋ยวก็ตีหมดละ
เอ้ยงาก็เงินเลยเมียกัน
น่าผมบอกแล้ว มันจะตีเห็นไหม เดี๋ยวเอาขึ้นมา เดี๋ยวก่อนอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ของป๋าไปแล้ว ติดนู่นละข้างล่างละ อ๋อ ได้ โอเค
ผมว่าป่าน่าจะเติมได้จริงๆเลยค่ะ